ชีพจรข่าวช่วงสนทนาวันนี้นะครับเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องกีฬาสีครับเพราะว่าในวันศุกร์ที่ 18 มกราคมนี้มหาวิทยาลัยเนชั่นศูนย์เนชั่นบางนาเนี่ยนะครับจะมีการจัดกีฬาสีเกิดขึ้น ก็จะจัดกันที่สนามกีฬาภูติอนันต์ครับแน่นอนนะครับว่าการแข่งขันต่างๆก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
อยากหาว่ะ
การกีฬาสีก็มีขึ้นมีวัตถุประสงค์น่าจะชัดเจนนะครับว่าให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแล้วก็จะต้องมีการทำงานกันเป็นทีม แสดงความสามัคคีให้เกิดขึ้นภายในสีครับแล้ววันนี้รายการของเราได้เชิญตัวแทนแต่ละสีมาพูดคุยในรายการนะครับขอแนะนำท่านแรกครับคุณศศิรดาศรีโคตรนะครับจากตัวแทนสีเขียวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณนิรวรรณแสนกรุงครับตัวแทนสีส้มครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับมุกระวีดีบุกคำครับตัวแทนสีชมพูครับ สวัสดีทั้ง3ท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าแต่ละสีเนี่ยมีเริ่มต้นจากคอนเซปต์ก่อนว่าแต่ละสีนั้นมีคอนเซปต์อะไรจากสีเขียวก่อนครับ
สีเขียวตอนแรกประชุมครั้งแรกก็ มีหลายคอนเซปต์เหมือนกันกว่าจะรวมตัวเป็นคอนเซปต์นี้ก็คิดมาเรื่อยๆจนล่าสุด เปลี่ยนเป็นคอนเซปต์ทหารสีเขียวดูมันจะ work สุดแล้วก็ทำงานง่ายสุดอืม
แล้วสีส้มอะครับตอนนี้เป็นคอนเซปต์
คือจริงๆก็จะคล้ายๆของสีเขียวว่าเรา มีหลายคอนเซปต์ก่อนแต่คือตอนแรกๆเลยกะว่าจะเป็นฮาวาย แต่ก็เหมือนปรึกษากันไปปรึกษากันมาแล้วก็ ของขวัญมันน่าจะ work กว่าเพราะว่ามัน น้องๆ lead เขาก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอะวางคอนเซปต์เขามาในระดับหนึ่งแล้วเราก็เลยโอเคของขวัญมันก็ดูร่าเริงแล้วก็สดใสด้วย
แล้วสีชมพูอะครับ
ประมาณนั้น
สีชมพูตอนนี้เป็น Playboy Racing ค่ะ
Playboy Racing มันเป็นยังไงฮะ
มันเป็นตอนแรก Playboy ตอนแรกเป็นคอนเซปต์ Playboy เฉยๆ แต่คราวนี้มันดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรอะค่ะ ดูเหมือนแบบก็ Playboy ธรรมดา แต่ก็เลยเติม Racing เข้าไปเหมือนกับแบบการแข่งรถการอะไรเงี้ยมาประยุกต์รวมกันอะค่ะ
แล้วทำไมแต่ละสีจะต้องมีธีมครับธีมเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ จากสีเขียวก่อน
ก็ตอนแรกประชุมครั้งแรกเลยคือ ก็พี่กับน้องอยู่ประชุมด้วยกันแล้วก็ให้น้องแบบคิดมาว่าอยากทำสีเขียวเนี่ยอยากทำคอนเซปต์อะไรจริงๆตอนแรกไม่อยากได้ทหารเพราะว่าทหารมันค่อนข้างเกลื่อนแล้วคนเยอะทำเยอะแล้วแต่พอดีคิดไปคิดมาแล้ว เวลาภาพรวมมันออกมามันทำยากก็เลยโอเคงั้นในเมื่อเวลามีน้อยด้วยอะไรก็เลยใช้เป็นทหาร อืม
ก็คือธีมเนี่ยคือมีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะได้เป็นหลักในการจัดพาเหรดในการ
ใช่ ในการทำสแตนทำลีด
ทำสแตนด้วย แล้วถ้าธีมทหารถ้านึกถึงธีมทหารปุ๊บเนี่ยสีเขียวเนี่ยสแตนจะออกมาเป็นยังไงฮะ
ท่านแต่งกาย สแตนตอนนี้ที่คิดเอาไว้ก็จะออกแนวเหมือนทำเป็นซุ้มค่ายทหาร มี
อืม
prop อะไรเงี้ยจะไม่ได้เน้นฉากจะเน้นเป็น prop มากกว่าค่ะ
ครับแล้วสีส้มนะครับธีมของขวัญเนี่ยมัน หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
จริงๆมันก็คือเน้นความสนุกอยู่แล้วแต่ ขอไม่บอกได้ไหมว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
คือยังไม่ได้คิดหรือว่าอุ๊บอุ๊บ
เราคิดเรียบร้อยแล้ว อุ๊ปส์
<laughs>
เราอุ๊ปส์ไปก่อน
อุ๊บก็อุ๊บ <laughs> แล้วสีชมพูบอกได้ไหมครับว่า มันจะเป็นยังไง ลักษณะสแตนแล้วก็พาเลท
สีชมพู จะเป็นยังไง จะเป็นสแตนนี่จะเป็นคล้ายๆกับแบบเหมือนคอนเซปต์แบบแข่งรถแล้วก็จะมีเหมือนประยุกต์ความเซ็กซี่กับความกล้าหาญรวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เซ็กซี่กับความกล้าหาญ
แล้วก็ความเป็นเพย์บอยค่ะก็คือ
อืมครับครับและทีนี้มันมีอุปสรรคอะไรไหมครับในการทำงานในการคิดงานความคิดเห็นที่แตกต่างมันมีวิธีการจัดการยังไงครับ ภายในสีเขียวเองเป็นยังไงฮะ
อุปสรรคก็เยอะนะเพราะว่าเนื่องจาก มหาลัยเราคนค่อนข้างน้อยใช่ไหมแล้วสีหนึ่งก็มีประมาณ60กว่าคนน้องที่ให้ความร่วมมือจริงๆเนี่ยก็มีประมาณ30กว่าคนนิดๆเออมันความร่วมมือน้องค่อนข้างที่จะน้อยไปประชุมกันน้อยมากแต่ว่าที่ทำงานช่วยทำงานเล่นกีฬาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็มีรวมๆแล้วประมาณ30กว่าคนอะไรเงี้ยปัญหามันก็เลยจะค่อนข้างเยอะเพราะบุคลากรมันน้อยก็เลยแบบหลายคนต้องช่วยกันทำหลายตำแหน่งอะไรประมาณเนี้ย อุปสรรค ก็เรื่อง จะมีเป็นเรื่องความร่วมมือซะมากกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะไปได้ด้วยดีแล้วล่ะดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม ครับครับแล้วสีส้มอะครับอุปสรรคมีอะไรไหมฮะ
คืออุปสรรคจริงๆมันเป็นเรื่องเหมือนแบบการคุยกันมากกว่าเรา เหมือนสื่อสารกับน้องไม่ลงตัว
อืม
แล้วมันก็เป็นอุปสรรคในระดับหนึ่งแล้วคนน้อยแทนที่จะเรื่องน้อยแต่มันก็เป็นคนน้อยเรื่องเยอะ
เออคนน้อยเรื่องเยอะอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมว่า
ก็คือเหมือนแบบพอ คือเหมือนเราคุยกันไม่ลงตัวเงี้ยจำนวนคนที่น้อยอยู่แล้วก็แบบเมื่อไม่ให้ความร่วมมือมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นมาอีก
อืม
เข้าใจใช่ไหม
ก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่
คือมันก็ยิ่งน้อยไปใหญ่
คนก็มาให้น้อยก็เรื่องมันก็เลยเยอะ
ใช่เรื่องมันก็เลยเยอะแล้วมันก็พอทีเนี้ยคนมันน้อยเราจะจัดสรรหรือว่าเราจะทำอะไรเงี้ยมันก็ลำบากเพราะ
อืม
ลำบาก
ว่าคนมันจำนวนจำกัด คนที่จะให้ความร่วมมือก็จำนวนจำกัด คนที่มีฝีมือก็จำนวนจำกัด
อืม
อืม
และสีเราก็เป็นสีที่
จำนวนจำกัดเยอะ
จำกัด
จำกัด
มาก
<laughs> จำกัดทุกอย่างสรุป สีส้มคนน้อยเรื่องเยอะ
อืม เออแล้วสีชมพู
สีชมพูมีปัญหาตอนแรกคือความคิดแตกต่างกันค่ะตอนคิดธีมเรื่องตอนแรกไม่ได้เป็น Playboy Racing
อืม
ก็เป็นธีมงานวัดแต่คราวนี้พอแบบเหมือนทุกคนยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเต็มที่ก็เลยเปิดโหวตใหม่
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เลยแบบเคลียร์กันลงตัวแล้วค่ะเพราะว่างานก็ใกล้เข้ามาแล้ว
อืมแล้ว
แต่จริงๆปัญหาเรื่องเงินก็สำคัญเหมือนกันนะ
เอออยากให้พูดปัญหาเรื่องเงินนี่ได้กันเท่าไหร่
ใช่เพราะว่า งบ งบคือตอนนี้เราต้องเก็บน้องแล้วก็รุ่นพี่เพิ่ม
อืม
มีเออแล้วก็เหมือนเงินจากทางมหาลัยก็ค่อนข้างน้อยซึ่งทำงานตรงนี้ถึงจะเป็นงานเล็กแต่มันก็ต้องใช้เงินพอสมควรเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะมันมีคนเยอะ
ใช่แล้วมันก็เหมือนพองบน้อย น้องต้องจ่ายตังค์อีกเราก็แบบอยากทำออกมาให้ดีที่สุดให้มันคุ้มกับเงินน้องที่จ่ายมาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเอออาจจะต้องมีการคิดเยอะหรือว่า
อืม อืม
ประหยัด
อืม
อะไรหรือทำอะไรมันแบบให้น้องแบบรู้สึกดีที่เขาได้ช่วยเราออกเงินอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีปัญหาตรงนี้ด้วยนิดนึง
อืม ครับแล้วสีอย่างสีส้มเนี่ยน้องเก็บเท่าไหร่
น้องเก็บ300ค่ะ
แล้วพี่
500
ซึ่ง
พี่เหนื่อยใจมาก ที่
มันเยอะไปไหม500กับ300
เยอะ สำหรับเรานะ
อ่า
แต่ที่ถามทุกคนเราก็คิดว่าน่าจะเยอะเยอะไหมจ้าซูม
อืมเยอะ
เยอะที่เราก็เก็บราคาเดียวกัน
คือจริงๆ ใช่คือน้อง300พี่500เนี่ยคือเราไม่ได้ว่าในราคาที่แบบพี่จะต้องออกเพิ่มมากกว่าหรืออะไรนะแต่คือแบบ
อ่า
<clears throat> ในความคิดเราอ่ะมันไม่น่าจะต้องทุ่มขนาดเนี้ย
มันไม่ใช่เรื่อง
อืม
ทางมหาลัยเป็นคนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ มีกิจคือมันเป็นกิจกรรมมหาวิทยาลัยเราคิดว่าถ้าเกิดจะมีกิจกรรมของมหาวิทยาลัยแล้วก็น่าจะสนับสนุน
มีกิจกรรมมหาลัย
น่ามีสปอนเซอร์
คือ คือถ้าบอกให้เราไปหาสปอนเซอร์อย่างเงี้ยคือเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เรายังไม่มี
อืม
connect หรือมีแบบคนรู้จัก
ที่มันมากพออ่ะ
ผมคิดว่าถ้าเราไปหาสปอนเซอร์เนี่ยนะถ้าสปอนเซอร์เราไปขอเพื่อที่จะไปบริจาคไปทำจิตอาสาเนี่ยผมว่าเขาให้
เออ
ใช่แต่
แต่เราลองคิดกลับกันว่าถ้าเราไปขอบอกว่าเนี่ยจะเอามาทำพาเลทเอามาทำเงี้ยมันจะมีใครให้
อืมจะค่อนข้างขอ
ใช่ไหม
มันค่อนข้างยาก
ยาก
อืม
เราต้องทำหนังสืออะไรเงี้ยเราต้องใช้
ใช่
แล้วมัน
เวลาด้วยแล้วเวลาในการทำกีฬาของเราแค่เดือนเดียวเองมั้ง
ใช่มันใช้เวลา
แล้วพิมพ์
ไม่แทบไม่ถึงด้วยเพราะมันหลังสอบ
อืม
แล้วสีชมพูคิดว่าคุ้มไหมกับการเก็บเงิน300แต่ว่าคุ้มไม่คุ้มนั่นอีกเรื่องหนึ่งเอ้ยมันจะเก็บไม่เก็บอีกเรื่องหนึ่งคือมันต้องเก็บอยู่แล้วแน่ๆแต่ว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า
แต่ถ้าคือมันเก็บนะตอนเนี้ยคือทุกคนช่วยกันแชร์ก็
อืม
ยังพอได้ค่ะแต่คือถ้าเกิดพวกออกค่าชุดลีดเองอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวจะเยอะไปสำหรับนักศึกษา
อะไรเป็นสาเหตุให้เราต้องเก็บเงิน
งบน้อย
เงิน 2,000มันไม่พอ
ไม่พอเลยจ้ะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ2,000เออมันต้องแบบ
อ่า
คือมันได้น้อยมาก
ไหนคือถ้าไหนไหนเราจะทำกีฬาสีไปแล้วอะถ้ามันจะทำมันก็ควรจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ถูกไหม
อืม
แล้ว2,000มันทำอะไรไม่ได้เลยแค่ค่าน้ำนักกีฬาก็หมดแล้วอะ
อืม
เออเราเลยคิดว่ามันก็เลยต้องเก็บตังค์น้องเพิ่ม
เอ๊ะแล้วพวกค่าน้ำนี่ไม่ได้อยู่ที่กองกลางเหรอพวก
กองกลางเขารู้สึกจะมีแค่วันจริงวันเดียวแล้ว
หมายถึงไง
อ๋อ
ระหว่างน้องซ้อมเงี้ยเออ
เออ
ค่ารถค่าเดินทางอีก
ค่ารถค่าเดินทาง
แจกแจงให้ดูให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า ลองจำลองภาพแบบว่ามันต้องใช้เงินที่แท้จริงจำนวนจริงๆมันควรจะเท่าไหร่
อย่างปีที่แล้ว
มันต้องใช้อะไรบ้างเอาแค่นี้ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง
อาใช้ซื้อของทำสแตน
ซื้อของทำสแตน
มี ทำพวก ทำฉากพ็อปต่างๆในเดินพาเหรดอะไรพวกเนี้ยเออแล้วก็มีพวกสวัสดิการต่างๆ
อืม อืม
เสื้อสี
เสื้อสีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกเองซึ่งเขาไม่มีให้
เสื้อนักกีฬาด้วยหรือเปล่าต้องไปหา
เสื้อนักกีฬา
ตอนนี้เสื้อนักกีฬานี่เราต้องหาเองแล้วเหรอ
ใช่หาเองใช่นักกีฬาหาเองแล้วก็มี
ใช่
lead อีกซึ่ง lead อ่ะ
ใช่
เนื่องจากน้องเขาแบบ
ก็ออกเอง
ยอมมาเป็น lead ให้เราแล้วเราไม่อยากให้น้องออกตังค์เพิ่มอีกเพราะว่า 300น้องเขาก็จ่ายเราก็เลยคิดว่าจะออกคนละครึ่งอะไรเงี้ยเออก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย
อืม อืม สีส้มเป็นเหมือนกันไหม
มีค่าเดินทงค่าเดินทางด้วยเหมือนกัน
ในการซื้อของรู้สึกว่าสีเนี้ยประหยัดที่สุดแล้วไม่ใช่เหรอ
คือ ใช่ก็มันประหยัดได้มันก็ประหยัดหมายถึงว่าเราแบบถ้าสมมติว่าของที่เรามีกันที่บ้านเนี้ยถ้าใครมีก็ให้ช่วยกันเอาออกมาแต่
อืม
อืม
คืออย่างผ้าหรือว่าอย่างสีที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ตรงนั้นอยู่แล้วเราก็ต้องไปซื้อซึ่งมันก็ค่อนข้างแพงในระดับที่ของผ้ามันก็ไม่แพงเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ค่าเดินทางจากบางนาตราดไปพหลรัฐเนี่ย
อืม
มันแพง
<laughs>
เอออะไรประมาณนี้มากกว่าแต่ก็คือพยายามที่จะประหยัดที่สุดอะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเหลือเงินมาให้กับสวัสดิการมากน้อยเท่าไหร่ก็คือถ้า
อืม
save ตรงไหนได้ก็คือ save ไปเลยปัดออกไปเลยว่าไหนไม่จำเป็นอะไรเงี้ย
เออแล้วสีชมพูอะครับเรื่องเงินมีปัญหาไหม
ก็เหมือนกันค่ะแต่เรื่องเงิน มีมันก็ต้องมีทุกสีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าไอ้นี่งบสนับสนุนมันน้อย
อืม
ก็เหมือนกันค่ารถค่าเดินทางค่าทำสแตนพาเลทแล้วก็นักกีฬาหมดเลยค่ะ
อืม แต่ว่าผู้ใหญ่เขาบอกเมื่อวานนี้ผมเพิ่งที่จะไปคุยกับ ผู้ช่วยอธิการบดีเนี่ยเขาบอกว่าจุดมุ่งหมายของการทำกีฬาสีเนี่ยไม่ได้ให้มาทำพาเหรดหรือสแตนนะ จุดมุ่งหมายของการทำกีฬาสีคือให้นักกีฬาได้ซ้อมได้แข่งกีฬาเพื่อสุขอนามัย แล้วสิ่งที่เราลงทุนกันไปเนี่ย พวกเราคิดว่าเราตีความการแข่งขันกีฬาสีผิดพลาดไปไหมเราถึงต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้
ไม่รู้นะแต่คิดว่าถ้าเขาต้องการแค่นั้น
อืม
น่าจะระบุมาเลยตั้งแต่แรก
ก็บอก เออบอกมาเลยว่าเอออยากแค่แข่งกีฬาเออ
อย่ามาบอกว่ากีฬา ก็บอกว่าเป็นงานกีฬาไปเลยอย่ามาบอกว่าเป็นงานกีฬาสีเพราะว่ากีฬาสีที่เราเคยเจอมามันต้องมีสแตนมีพาเลทมีลีด
คือมันต้องสแตนมีเออใช่
คืออันนี้เราไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าเกิดเขาจะบอกว่าระบุมาแค่แข่งกีฬาหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
ถ้างั้นก็เอาหาสปอนเซอร์เรื่องเสื้อกีฬามา
อืม
ใช่
จบตรงนี้เราก็จะได้ไม่ต้องพูดกัน
เออเราจะได้แค่แบ่งน้องเล่นกีฬาอะไรแค่นั้นจบเราจะได้ไม่ต้องมี
อืม อืม
lead ไม่ต้องมี stand อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาต้องการให้เราแบบ เหมือนถ้าสมมติว่าเราทำไม่เหมือนปีที่แล้วเราก็มีครบเหมือนกันอะมี stand มี lead
อืม
อืม
พาเลท
พาเลทอาจจะพาเลทเราไม่ได้อันนี้มากแต่ว่าคือพี่เราก็มีประมาณเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเออมันดีแล้วเขาอยากได้แบบนี้อีก
อืม
ซึ่งปีนี้เราก็ ซึ่งปีนี้มีน้องเพิ่มเราก็เลยอาจจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งถ้าเขาอยากได้แบบเฉพาะกีฬาแต่แรกก็เออ
อืม
จะได้ไม่ต้องงบเยอะขนาดนี้เหมือนกัน
ปิมนะครับ
อืม
น่าจะหาของ
สีชมพู
ก็คือแต่
เราตีความกันผิดไปไหมเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาสี
ไม่ผิดอะค่ะถ้าเขาบอกว่ากีฬาสีมันก็ต้องมีกองเชียร์มีสแตน
อืมใช่
อืม
มีพาเลทอยู่แล้วแต่ถ้าบอกว่า
นี่คือความเข้าใจร่วมกันของคนในสังคม
ให้แข่งกีฬากันในมหาวิทยาลัยก็จัดเป็นกีฬาไปเลยดีกว่าค่ะ
เออ กีฬามหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออแล้วก็คือเราก็เชียร์แบบเชียร์
ก็เชียร์ธรรมดาแล้วก็ใส่
ใช่มีแค่กองเชียร์กับ
เออ
หรือจะไปหา
นักกีฬา
อืม
ผู้ งอง
สนับสนุนใช่
อะไรประมาณเนี้ยไม่ต้องอลังการขนาดนี้ไม่ต้องมีลีด
เออ จนกระทั่งมันมีคำกล่าว ออกมาว่าพอมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมากๆทุกคนตั้งคำถามว่าแล้วจัดทำไมเราตั้งคำถามไหม
ช่วงมีอยู่ช่วงแรกๆก็ คิดอยู่อะช่วงที่แบบว่ายังดำเนินงานไปไม่เยอะอะคิดอยู่จัดทำไมเพราะว่ามันค่อนข้างเร็ว
อืม
ค่อนข้างเร็วแล้วแบบว่ากระชั้นชิดเราแบบว่ามันอยู่ในช่วงแบบปีใหม่
หลังสอบ
หลัง
อืม
สอบ
สอบอะไรเงี้ยคนหยุดกันไปเที่ยวไปนู่นแล้วเวลาทีนี้เวลาซ้อมมันก็จะค่อนข้างน้อย
อืม
อืม
แล้วเนื่องจากมันมีปัญหาอยู่แล้วอะคนที่ทำงานก็ค่อนข้างจะแบบโอ้เฟลอะมันความร่วมมือ
อืม
กดดัน
น้อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
สุดท้ายแล้วจัดดีหรือไม่จัดดี
ตอนนี้ก็ในเมื่อทุกคนลงทุนมาขนาดนี้แล้วต้องก็ต้องจัดดีแล้วแหละเออ
เออต้องจัดอยู่แล้วเออมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วหญิงคิดว่าไงฮะถ้าสมมติครั้งหน้ามันมีปัญหาจุกจิกเยอะแยะ
เออ
ขนาดนี้
ก็ถ้าสมมติเขาอยากทำเฉพาะกีฬาเงี้ยก็บอกไปเลยว่าเฉพาะกีฬาเออ
อ่า ก็บอกตรงๆ อืม
เราก็ว่าแหละแบบเหมือนจัดเป็นกีฬาของมหาลัยอะไรเงี้ย
แค่นั้น อืม
ความต้องการของนักศึกษาจริงๆเนี่ยอยากจะมีกีฬาสีไหม
คือจริงๆมันเหมือนอันเนี้ยไว้ให้ผ่อนคลายเหมือนกันหลัง
อืม
อืม
มันเหมือนเป็น
มันเป็นกิจกรรมผ่อนคลาย
ถ้าจะพูด มันก็จะสนิทกันรุ่นน้องด้วยเพราะว่า เหมือนเราได้คุยกันได้ทำงานร่วมกัน
ทำงาน
อืม
มันก็เหมือนกันแต่ถ้าจะแข่งกีฬามันก็สนิทกันได้เหมือนกันถ้าเกิด จะไม่มีเหมือนอย่างเงี้ยมีเชียร์อะไรเงี้ยคือจะเป็นกีฬาเลยอ่ะเราก็คิดว่ามันก็ได้เราคิดว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่ให้มาปลดปล่อยมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วคือทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เพราะว่า
อืม
ทุกคนก็หวังอ่ะหวังว่าแบบเราทำขนาดนี้เราลงทุนขนาดนี้แล้วอ่ะมันก็น่าจะมีเขาเรียกนะ ชัยชนะอะไรเงี้ย
เออมันเหมือน
พูดไม่ถูกเลยนะ
อ๋อ
กับแต่ว่าไอ้เรายังไงวะคือเหมือนกับ มันก็ ช่างมันเถอะยังไงช่างมันเถอะเออ
ก็คือ สุดท้ายแล้ว อยากจริงๆแล้วอยากให้มีกีฬาสีไหมความต้องการจริงๆอ่ะในฐานะที่ปริมเนี่ยเป็นปีหนึ่งคนเดียวที่นั่งอยู่ในวงเนี้ย
คือว่ามันก็เหมือนเราเคยชินที่ว่ามัธยมประถมเนี้ยมันเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีกันหรือว่า
อืม อืม
แบบเป็นผ่อนคลายอย่างที่พี่หญิงบอก
อืมแล้วสุดท้ายแล้วมันกลับไปเป็นกิจกรรมที่เพิ่มความซีเรียสเข้าไป
อืม
แต่มัน
ผมเข้าใจถูกไหมเนี่ย
แต่ไม่แน่บางทีความซีเรียสมันอาจจะกลับกลายเป็นความสามัคคี
มันไม่ถึง มันไม่ถึงขั้น
ซีเรียส
ก็ได้
มันไม่ถึงขั้นซีเรียสหรอกแค่มันแบบ
อ่า
ใช่
คือจริงๆทำอะไรทุกอย่างอ่ะมันมีอุปสรรคหมดเว้ย
อ่า
เออ
คือหรือว่าจะทำรายงานกลุ่มในห้องก็มีอุปสรรคเราคิดว่านะแต่คืออันเนี้ยมันเป็นแค่งานที่มีจำนวนคนเยอะ
อืม อืม อืม
เหมือนกลุ่มใหญ่มากขึ้นมันก็เลยอุปสรรคมากขึ้นความเขาเรียกนะท้อหรือว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็มีมากขึ้น ตามอุปสรรคที่มันมากขึ้นเหมือนกัน
อืมแล้วคิดว่า จะแก้ไขยังไงเรามีวิธีทางแก้ไขยังไง
แล้วว่าคุย
แก้ไขในหมายถึงแก้ไขแบบทาง
แก้ไขคือ โอเคแก้ไขในระดับเราเนี่ยผมถามไปแล้วล่ะว่าจะแก้ไขยังไงก็อาจจะมีการเรียกน้องมาคุยแต่ว่า เราคิดอยากจะสะท้อนเสียงไปถึงคนที่เขามีอำนาจในการจัดสรรงบประมาณจริงๆอ่ะแนวทางที่ควรจะเป็นมันควรจะเป็นยังไงเผื่อจะอนาคตจะได้เอาแนวทางเนี้ยไปใช้กันได้
อ๋อ คือเอาจริงเอาจริงๆนะเราว่ามีกีฬาสีอ่ะมันดีมันเหมือนกับ
เริ่มจากสีเขียวก่อน อืม
ได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยแต่มันอยู่ที่ว่าความร่วมมือของนักศึกษาในมหาลัยอ่ะมันมีเยอะไหมจริงๆถ้าทุกคนร่วมมือกันแต่แรกนะปัญหาไม่มีเว้ยไม่มีเลยเออแต่เหมือนกับว่าเหมือนกับพอทุกคนความร่วมมือน้อยคนที่เป็นเหมือน
อืม
head อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับ เหมือนเขาไม่มีแรงทำเหมือนเขาก็ fail fail กันอะเออมันท้อเออเหมือนกับเรียกใครมาก็ไม่มีใครประชุมถามความคิดก็ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นแต่พอทำออกมาแล้วก็มีเสียงบ่นหรืออะไรอย่างนี้มาบ้างอะไรมันก็เลยเริ่มท้อแต่พอตอนนี้ทุกคนเริ่มให้ความร่วมมือดีขึ้นเราก็
เหนื่อยท้อ อืม อืม
มีใจกำลังใจขึ้นแหละแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมันก็มีอุปสรรคเหมือนหญิงพูดอะทุกอย่างมันมีอุปสรรคหมดแหละ
กำลังใจ
ใช
แต่คือ่ในตัวนักศึกษาเนี่ยดูเหมือนว่าจะสามารถจัดการได้แต่มันจะดีขึ้นไปมากกว่านี้ถ้า
อืม
นโยบายจากข้างบนถ้าการให้งบประมาณจากข้างบนมันลงมามากกว่านี้หรือมันควรจะเป็นยังไงครับสีส้ม
คือ
ในความคิดของเราอ่ะ
จริงๆ ในความคิดของเราอ่ะเราว่าเขาน่าจะจัดในช่วงของเวลาที่เหมาะสม คืองบประมาณอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากพูดถึงเหมือนกันเพราะว่า มันก็เป็นเรื่องที่เขาจะ
เราเข้าใจสถานะภาพอยู่
เป็นเรื่องที่เขาจะให้มาคือเราคิดว่าเวลาในการจัดอย่างเงี้ยอย่างตอนแรกที่พูดกันเลยว่ามันกระชั้นชิดกันมากแล้วคือมีเวลาให้เตรียมตัวกัน
อืม
คือเรานับจริงๆว่าไม่ถึงเดือนเพราะเรารู้ก็คือก่อนสอบแล้วมันต้องสอบ
อืม อืม
แล้วก็ปิดปีใหม่แล้วก็มาอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะต้องไปละ
อืม ทำกัน อืมก็เร็วมาก
แล้วก็เราก็กลัวว่าถ้าเกิดจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยแล้วคือทุกคนมันเต็มที่อยู่แล้วอะก็ควรที่จะแบบกำหนดเวลาที่เหมาะสมกว่าเนี้ยไม่ให้เบียดหรือว่าไม่ให้กระทบในเรื่องของการเรียน
อืม
ซึ่งมันกระทบจริงๆเพราะว่ามีอาจารย์ในห้องบ่นเอ้ย
อืม
มีอาจารย์ในห้อง
<laughs>
พูดให้ฟัง
พูด ถึงว่ามันมีผลกระทบ
อ่ารายการสดเลยครับเนี่ย
ตัดได้ไหมคะ
รายการสดครับแล้วสีชมพูครับอยากให้แนวทางเป็นไงอันนี้เสนอแนะเรื่องกรอบระยะเวลาอันนี้บอกว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันทุกอย่างมันเดินไปได้แล้วสีชมพู
มันก็อยู่ที่ความคิดเห็นของแต่ละคนแล้วก็ช่วงเวลาด้วยเพราะว่าการที่จัดเนี่ยเวลามันก็กระชั้นชิดจริงๆอะค่ะเพราะว่าความกดดันอะมันอยู่ที่พวกนักกีฬาพวก
อืม
leader อะไรอย่างเงี้ยจะมีความกดดันมาก
ทีนี้เราอยากจะเจาะลึกเข้าไปในแต่ละสีเนี่ยว่ามีการแบ่งงานกันยังไงในเมื่อโอเคเราตกลงกันแล้วว่ามันจะมีปัญหาไงมันต้องเดินต่อไป แบ่งงานกันยังไงบ้างครับภายในสี
แบ่งงาน ก็เหมือนคือตอนนี้เหมือนสีเราอ่ะจะให้แบบปีสองเป็น head ซะส่วนใหญ่
อืม
เหมือนปีหนึ่งใครช่วยได้ก็ให้เขาช่วยในบางเรื่องอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ เอา เหมือนเนื่องจากว่าปีสองคนน้อยด้วยก็อาจจะคนนึงอาจจะทำหลายตำแหน่ง เออก็แบ่งงานเป็นแบบสมมติมีนชายดูเรื่องลีด
อืม อืม
ก็ในเมื่อมีแบบมีนชอบเต้นก็ให้มีนดูเรื่องลีดอะไรเงี้ยอย่างมุกมี
อืม
ประสิทธิภาพในการวาดรูปหรืออิสระปะก็ให้มุกทำเรื่องสแตน
วาดรูป อืม อืม
เอออะไรประมาณเนี้ยส่วนเรื่องพาเลทกับ กับน้องขึ้นพาเลทน้องเดินพาเลทน้องขึ้นสแตนอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วยๆกันดูอะไรประมาณเนี้ย ก็
สีชมพูแบ่งเหมือนกันไหมครับ
สีชมพูด้านนี้ค่ะ
เอ้ยขอโทษสีส้มครับสีส้ม
คือสีส้มก็แบ่งแบบนี้เหมือนกันให้พี่เป็นเฮดแต่ว่าก็แบ่งตามที่พี่ถนัด
ตามความถนัด
ของใครรับผิดชอบด้านไหนก็คือมัน พี่ๆเขาก็มีที่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะเราจัดกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเราเห็นกันอยู่แล้วว่าใคร
ทำอะไร
ถนัดด้านไหนทำอะไรด้านไหนได้อะไรเงี้ย
สีชมพูอะครับ
เหมือนกันค่ะ
ในสีแบ่งกันเหมือนกันใช่ไหมต้องแบ่งกันอยู่แล้ว
ใช่ต้องแบ่งฝ่ายตามความถนัดของแต่ละคนปีหนึ่งอย่างปีหนึ่งของสีชมพูก็จะให้เกี่ยวกับพวกที่มีความคิดสร้างสรรค์หน่อยก็เป็นพวกแม็กพวก
เออ
หมีพวกเพื่อนๆนะคะ
ขึ้นมาช่วยทำ
ส่วนพวก leader ก็เป็นรุ่นพี่ ที่เขามีความสามารถทางด้านนี้
ครับ สุดท้ายแล้วครับคาดหวังอะไรจากการจัดกีฬาสีในครั้งนี้ครับ สีเขียว
คาดหวังเหรอ เอาจริงๆตอนนี้เวลามันน้อยเราก็ถามว่าอยากได้ถ้วยไหมเราก็อยากได้นะแต่เราว่าเราอยากให้แบบทำแล้วน้องมันไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยฟรีแค่นั้นพออะเออ
อ่า อ่ะคาดหวังอะไรครับ
สีเรา ก็สนุกสนานนะเพราะเราคิดว่ามันคืออารมณ์ที่ให้มาผ่อนคลายกันมากกว่า
อืม อืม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 
ก็คือทำให้เกิดทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ก็พออะไรเงี้ยเราคิดว่าก็จะสนุกแล้ว
สีชมพูล่ะครับคาดหวังอะไรฮะ
เหมือนกันค่ะเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดอย่างนี้ไม่อยากคาดหวังอะไรมาก
<laughs> ก็น้อยเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะลาวันนี้ผมรู้สึกว่ากีฬาสีปีเนี้ย สุภาพสตรีเข้ามามีบทบาทมากเลยในการจัดการเนี่ย ทำ
ใช่ค่ะ
มันกำลังแสดงออกถึงอะไรครับ
ไม่รู้แต่ว่าอย่างสีเขียวเนี่ยมันไม่ใช่ความตั้งใจมันเป็นแบบความเหมือนกับคนน้อยอะไรน้อยแล้วก็แบบ
อ่า
อ่ะโอเคนี่พอคุยกับน้องได้รู้จักน้องเยอะอ่ะเป็นละกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจว่าคนนี้ต้องเป็นไม่ได้เกิดจากน้องเลือกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนคุยกันเอง
อืมสีส้มนะครับผู้หญิงมีบทบาทมากเลยในสี
เราคิดว่าคืออย่าง
หรือว่าเป็นเพศแม่พอต้องแบบแม่บ้านแม่เรือนจัดการ
ถ้าเราคิดนะ ไม่ อันนี้ก็ถูกเพราะว่าผู้หญิงมันมีระเบียบมากกว่าเอาความเป็นจริงป่ะถ้าให้ทัดตามงานก็ช้ามากอะไรก็สดใช่ไหมเออก็ใช่ก็พอบอกทัดอะไรเงี้ยก็จะช้าคืออย่างเราเงี้ยเราที่เราเห็นนะการทำงานของพวกเราเนี้ยก็จะแบบเร็วแล้วก็เป็นระเบียบมากแล้วก็รู้สึกว่าจะได้ออกมาได้ผลได้ไวกว่าอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า ครับใช่ฮะ <laughs> ครับ อ่า อ่าแล้วเนี่ยครับสุดท้าย ทำไมผู้หญิงมีบทบาท
ค่ะ
ในกีฬาสี
คือมันไม่เชิงว่าผู้หญิงมีบทบาททั้งหมดด้วยความเหมาะสมของความสามารถของแต่ละคนมากกว่าว่าถนัดทางด้านไหนแล้วสีชมพูมันเป็นสีที่ค่อนข้างหวานอยู่แล้วก็ผู้หญิง
อ่า อืมครับ
ก็ต้องมีบทบาท
ครับและนี่แหละครับก็คือ ภาพรวมสถานการณ์ทั้งหมดอุปสรรคความคาดหวังของแต่ละสีที่เอามาพูดให้คุยเอามาคุยให้ฟังในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องดูต่อแล้วครับว่าในสัปดาห์หน้าในวันศุกร์หน้าเนี่ยกีฬาสีนั้นจะหน้าตาเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมกับผมและคณะจะไปรายงานสดอยู่ติดขอบสนามติดตามได้ในวันศุกร์หน้าครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญทุกคนลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และลาไปตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ บาย
阿爸，
哎，
太阳出来，月亮回家了吗？
对了，
星星出来，太阳去哪里啦？
在天上，
我怎么找也找不到它。
他回家了。
太阳、星星、月亮就是吉祥
吉祥的一家。
的一家。